แฟนคนน้อยมากเลย ผมพยายามที่จะไลฟ์ทุกวันเพื่อให้ มีคนดูเยอะๆ ทุกคนวันนี้วันอาทิตย์ไปไหนกันบ้างครับ ไปไหนกันบ้าง รายงานหน่อยครับ ตอนนี้เริ่มงงกับ Apple Music แล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมมันไม่เล่นน่ะ ฮะ คนดู1คน <laughs> 2คนแล้ว อย่าว่ากัน อย่าว่ากันครับ ไม่ เราเอาคุณภาพเป็นหลัก คือตอนนี้ผมต้องการเปิดเพลงก่อน แต่เพลงมันไม่ดัง เกิดอะไรขึ้น Play Play next Play now งงมาก ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่เข้าใจ Clear song ใครเคยมีปัญหานี้บ้างครับ แจ้งผมช่วยบอกผมทีหนึ่ง ว่าทำไมมันเล่นไม่ได้ โมโห เวลาเปิดใน Apple Music มันไม่ดัง Bluetooth device ไม่ได้จะเปิด Bluetooth โอ้ ตลกแล้ว อ๋อ มาแล้ว เพลงลิซ่ามาแล้วครับทุกคน ติดลิขสิทธิ์จ้า อย่าเล่นนะจ๊ะ เดี๋ยวปลิวนะจ๊ะ เอานี้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ได้ อันนี้ก็ลิขสิทธิ์ ไม่ค่อยมีไลฟ์คนไทยเลย จริงเหรอครับ ผมก็ไม่ใช่คนไทยนะ ผมเป็นคนอะไรผมให้เดา คุณแคทสามารถเดาได้นะว่าผมคนประเทศอะไร เนี่ยมาละเพลง สดชื่นจัง อืม เปียกละ เหลือหนึ่งคนอีกแล้ว ไม่ใช่นะ หิวอ่ะ หิวจริง การที่เราลงในน้ำเนี่ยผมเชื่อว่าร่างกายเรามันก็คือใช้พลังงานเยอะนะเพราะว่ามันสู้กับน้ำไงมันสู้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย พูดไปเรื่อยเนาะนะ คือ ผมเคยอ่านหนังสือตอนที่ นานแล้วแหละการนอนใช้พลังงานเยอะพอสมควร การที่เราออกกำลังกายในน้ำก็ใช้ว่าจะไม่เหนื่อยนะการว่ายน้ำนี่คือถือว่า เป็นการออกกำลังกายทุกส่วนในร่างกายโดยเฉพาะเมื่อกี้ ผมก็แบบขยับเขยื้อนร่างกายค่อนข้างเยอะพอสมควร ที่ผมเนี่ย เกาผมเนี่ยเกาเกาเกา เกาเข้าไป คันอะ เวลามีคนเกาผมให้ก็จะแบบสบายมาก เกาเองก็สบายแต่ว่าก็เมื่อยไงเวลาสบายกับเมื่อยมัน เอามาหักลบกันไม่ได้ นี่ผมเกาหลีเลย เรียบร้อยครับเปียก